สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องคุณคุณ Channel ผมและนักนำอาชีพใหม่กิ๊กกี้
อะไรพูดว่าอะไรนะ
อะไรชิคไก่
สมาชิกใหม่ พูดว่าอะไรนะคะ
เวลาชิคใหม่
คุณจะมาแนะนำสมาชิกใหม่ใช่ไหมครับ นั่นก็คืออะไร
กิ๊ก
ก็คือน้องกิกกี้น้อยนี่เอง ดึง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  กิกกี้น้อย เป็นสมาชิกใหม่ของน้องคุณใช่ไหมครับ เล่นกับมันหน่อย มันแทะแขนแม่แล้วเนี่ย
มันหิว
กิกกี้ไอ้กิกกี้ไอ้กิกกี้ไอ้กิกกี้ กิกกี้กิกกี้นี่แอบคุณลูกหัวมันหน่อยฮะ มืดทางนี้มันทางนี้หน่อยมันมืด
ฮะ แล้วมันอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
มาดูความน่ารักของกิกกี้น้อยกันนี่ไง ไงไม่ดื้อไม่ซนไม่ดื้อดื้อไหมเนี่ยกิกกี้ กิกกี้ สวัสดีครับใกล้ไปฮะถอยมาหน่อยอ่ะพอ <laughs> สวัสดีครับ ผมชื่อกีกี้น้อยครับ เป็นน้องของพี่คุณครับ
แม่โอ้ย ว้าย นะครับเหมือนจะลูบหัวคุณ การวิธีอะไร
กิกกี้ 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 มาดูพี่คุณหน่อย บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องคุณด้วยนะคะ
ลาไปก่อน บ๊ายบาย ดูกิกกี้กิน กิกกี้
อยู่ในกรงแมว จิ๊บจิ๊บ